ดูมา
<laughs>
ดูมา
เฮ้ย อะไรมาลูก
ดูมาแล้ว
งูมาแล้วเฮ้ยน่ากลัวยัง น่ากลัวไหม ฮะน่ากลัวไหม น่ากลัวไหม งูอย่าไปใกล้มันนะงูเป็นสัตว์มีพิษหนูอย่าไปใกล้นะ วิ่งเลยวิ่งเลยบอกเขาวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ย
จะหมดหรือยัง
มามี
ไม่หมดมันจะเปื้อนบ้านแล้วทีนี้
มามือกัน
งูกัดนะเปื้อนเลยนะ ระวังนะ เปื้อนเลย เปื้อนเลยนะ คุณเพชร เปื้อนเลยนะคุณเพชร เพชรจ๋า เพชรจ๋าเปื้อนเลยนะเพชรจ๋า จมูกเป็นไรอะลูก เอ้าไม่ออกเลย สวยกว่านี้จะมีอีก
ไม่
เฮ้อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขา เขาอะไร
มา
ว้า อย่าทำให้เปื้อนโซฟาแม่นะ โซฟาแม่จะเปื้อนนะเอาไปทิ้งขยะเลยลูกไม่กินอ่ะ เอาถ้าหนูไม่กินเอาไปทิ้งนะ ฮะ ใครปิดประตูไปดูสิ ใครปิดประตู ฮะ ใครปิดประตูหน้าบ้าน <laughs> ตาจ๋าเหรอ ตาจ๋าปิดประตูเหรอลูก อ้าอย่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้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  ทางไหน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  ทำอะไรวะนะ ทางอะไรวะนะ เออทางไหนทางไหน ทางไหนทางไหน ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเดี๋ยวเปิดกล้องหลังก่อนยายถึงได้อ่าน โอ้โหดาว273ดวงแล้วขอบคุณค่ะ เมื่อเช้านี่ขึ้นไปหาแม่ถึงบันไดฮอด3ขั้นแล้วดิได้ว่าแม่บ่อยู่ แม่ไปกรุงเทพแล้ว แม่จ๋าเพิ่นคืนหอดแม่แม่อยู่ไหมแม่นอนเหรอลูก แม่นอนแม่ไปกรุงเทพแล้วแม่ถึงกรุงจ๋า อะไรนะลูก เอาทิชชู่เหรอเอาทิชชู่เช็ดปากตัวเองหน่อยนะเช็ดปากตัวเองด้วยอ๋อใครทำอ่ะลูก พลอยทำเพชร เพชรเช็ดหน่อยนะลูกนะเพชรเช็ดหน่อยนะ เพชร
นี่ ทางนี้
เอาช่างนี้อ่ะ เพชร เช็ดหน่อยนะลูกเช็ดแล้วทิ้งขยะนะ นมเม็ดน่ะ ทิ้งขยะนะลูกนะ จ้า ทิ้งขยะเลยลูก นี่นไงอยู่ขานี่ไงเนี่ยไง2 เม็ดน่ะเอาหน่อยเอาไปทิ้งขยะให้ยายหน่อย ทิ้งขยะให้ยายหน่อย หยิบเอาลูกหยิบเอาหยิบเอาสิหยิบเอา เออเช็ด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 อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดโอ้ยแม่บ้านเนาะ
กันดูชูบ้าน
ตายตายตายคอย คอยตายคอยตาย
บ้าน
ขี้หัวคอยตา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 ยเจ้าเบิ้งเอ้ยเอ้ยเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งเอ้ยตายตายคอย คอยใจกันตึง โอ้ มาไหวมาไหวมาไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยยายเจ็บ โอ้ยหนักไข่สองคนนี่แม่ โอ้ย โอ้ ขี้กล้องไปเลย มาเป่าขี้โพคอยตื้นหมดเอ้ยเอ้ยโนโนโนไม่ต้องมาเล่น เผ็ดพลอยพลอยก็ตะลึงเนี่ยพลอย เป่าขี้โพยาย โอ้ย โอ้ย กล้องมัวมัวสติลูก กล้องเป็นไหนเนี่ย โอ้ย บนายคนละ หาเป้าขี้โพกันไหนนี่ไหม ไปดูแม่ที่แม่ตื่นยังไปเรียกแม่สิโอ้ยายเป่าให้ จ้ะ โอ้เจ็บนะสิเอาเรียกก่อน
คนเจ็บ